ครอบครัวของหญิงสาวคนนี้ทุกคนแพ้ผึ้งแต่ตอนนี้เธอและแม่ของเธอถูกฝูงผึ้งติดอยู่ในรถนั่นเป็นเพราะแม่ของฉันขับรถมาก่อนระวังอย่าให้ชนเข้ากับรถเข็นผึ้งทำให้ภาชนะผึ้งนรัฐหาชาชกออกมาสักครู่ผึ้งที่ตื่นตระหนกบินออกไปหมดแล้วคนขับที่ได้รับบาดเจ็บยังคงพยายามขอความช่วยเหลือแม่และลูกที่อยู่ในรถโดยไม่คาดคิดเขาถูกผึ้งต่อยและเป็นลมไปฉันเห็นผึ้งทุกตัวถูกดูดผ่านมาที่นี่ชั่วพริบตาพวกเขาก็เต็มรถทำให้แม่กลัวจึงรีบขอความช่วยเหลือโชคดีพอได้รับการปลอบใจจากเจ้าหน้าที่แม่และลูกสาวสงบลงโดยไม่คาดคิดผึ้งฉลาดมากพวกเขาเดินตามท่อระบายอากาศของเครื่องปรับอากาศแล้วเข้าไปข้างในแม่รีบปิดท่อระบายอากาศแต่ในเวลานี้มีผึ้ง3ตัวบินไปหาแกรสเจ้าหน้าที่แนะนำว่าอย่าเคลื่อนย้ายมิฉะนั้นจะทำให้ผึ้งโกรธโดยไม่คาดคิดมีผึ้งตัวหนึ่งบินไปที่หน้าของแกรสผึ้งกำลังจะคลานเข้าไปในดวงตาของเธอแกรสทนไม่ไหวแล้วแต่เธอก็เอื้อมมือไปตบมันจนตายแม้ว่าผึ้งตัวนั้นจะตายไปแล้วก็ตามแต่พิษของมันยังคงอยู่บนใบหน้าของแกรสเนื่องจากแกรสมีความไวทำให้หายใจลำบากโชคดีมียาอยู่ในรถเวลานี้แม่จึงฉีดยาให้เธอทันทีวินาทีต่อมาลมหายใจของแกรสค่อยๆสงบลงแต่เมื่อแม่ของฉันถอนหายใจด้วยความโล่งอกผึ้งเกาะคอเธออีกครั้ง แต่ให้ยาไปเข็มเดียว จากนั้นผู้เป็นแม่ก็เริ่มหายใจลำบากเจ้าหน้าที่ก็บอกอย่าตื่นตระหนกกรุณาฉีดยาออกไปยาที่เหลือก็เพียงพอที่จะรับมือสถานการณ์ได้เมื่อแม่ดึงเข็มฉีดยาออกมาเธอเป็นลม แกรสรีบฉีดยาออกไปทันที ฉีดให้คุณแม่วินาทีต่อมาอาการของคุณแม่ดีขึ้นแล้วแต่อันตรายยังไม่จบมอบหมายงานจัดการผึ้งให้กับทีมกู้ภัยทันทีเมื่อเจ้าหน้าที่มาถึงที่เกิดเหตุคนขับหยุดหายใจ ผู้สัญจรผ่านไปมาเป็นลมด้วยใบหน้าบวมดูรถที่รายล้อมไปด้วยผึ้ง เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้นำก๊าซโค2มาฉีดพ่นทันทีฉันไม่ได้คาดหวังว่าจะสูบบุหรี่เพียงไม่กี่ครั้งเท่านั้นเครื่องหยุดทำงานแล้วปรากฏว่าบริเวณส่งไฟฟ้ามีผึ้งปกคลุมอยู่แต่ในเวลาที่เกิดอันตรายถังน้ำมันของรถเข็นทำให้เกิดเพลิงไหม้จึงต้องออกไปดับไฟก่อนในเวลานี้เจ้าหน้าที่กู้ภัยได้ค้นพบสิ่งนี้ผึ้งกลัวควันมากพวกเขาไม่กล้าไปยังสถานที่ที่มีควันเขาจึงรีบหยิบเครื่องพ่นยาขึ้นมาสเปรย์ไปทางผึ้ง ไม่คิดว่าวิธีนี้จะได้ผลขนาดนี้เมื่อควันหนาขึ้นเรื่อยๆเหล่าผึ้งก็เริ่มบินขึ้นไปในอากาศด้วย จากนั้นเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็พังประตูอย่างรวดเร็วช่วยแกรสและลูกของเธอ แม้ว่าแม่และลูกจะหนีรอดไปได้แต่ผู้สัญจรจากก่อนหน้านี้ไม่โชคดีนะเขาถูกผึ้งต่อยและใบหน้าของเขาบวมแม้แต่ทางเดินหายใจก็ยังเต็มไปด้วยผึ้งโชคดีมี lifeguard ที่มีประสบการณ์เขาเปิดเครื่องดูดฝุ่นดูดผึ้งทั้งหมดออกไป หลังจากช่วงระยะเวลาหนึ่งของการรักษาชายคนนั้นก็ฟื้นคืนสติหลบหนีอันตรายแต่เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยกำลังวางแผนเข้าดำเนินการที่เกิดเหตุรถเข็นระเบิด ทำให้ผึ้งกลัวเป็นครั้งที่สอง พวกเขารวมตัวกันอยู่ในอากาศก่อตัวเป็นเมฆที่น่ากลัว บินสู่ใจกลางเมือง แปลก เมื่อตกกลางคืนผึ้งบนเรดาร์หายไปอย่างลึกลับอีกครั้งไม่คาดคิดตอนนี้พวกเขาได้พบสถานที่พักผ่อนแล้ว คืนนี้พวกเขาไม่ต้องการสร้างปัญหาอีกต่อไปแต่วันรุ่งขึ้นอุบัติเหตุก็ยังเกิดขึ้นเพราะในช่วงเปิดตัวน้ำหอม เมื่อนางแบบฉีดน้ำหอม ดูเหมือนผึ้งจะได้กลิ่นเลือด พวกเขารีบวิ่งไปที่โมเดล ทำให้เกิดความวุ่นวายในที่เกิดเหตุ ใครวิ่งช้าๆจะถูกเผาจนหน้าบวม น่าสงสารกว่านางแบบอีก เพราะผึ้งตั้งใจจะไล่ล่าเธอให้ถึงที่สุด เพื่อความอยู่รอด เธอกระโดดลงสนาม นั่นเป็นเหตุผลที่ฉันสามารถหลบหนีการโจมตีได้ แต่เธอก็เพิ่งปรากฏตัวออกมา ถูกพวกเขาเผา ไม่มีทาง ทุกคนต้องมอบท่อน้ำให้เธอ ปล่อยให้เธอซ่อนตัวอยู่ข้างใต้เพื่อความปลอดภัย และขอความช่วยเหลือ เมื่อเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงทุกคนก็เงียบ เมื่อทราบว่านางแบบโดนจับข้อหาใส่น้ำหอม กัปตันเลือกนักวิ่งที่เร็วที่สุด ทรงฉีดน้ำหอมให้ทั่วพระองค์ ให้เขาสวมชุดป้องกันแล้ววิ่ง อย่างแท้จริง ผึ้งเปลี่ยนเป้าหมายมาหาเขาทันที เมื่อพวกเขาถูกล่อไป และกาดกระโดดลงไปในทะเลสาบ บันทึกหญิงสาว แต่นางถูกไฟเผา100 ครั้ง ถ้าไม่รีบดึงพิษออก เธอจะตาย คราวนี้เป็นคนมีไหวพริบนำเทปออก ติดบนใบหน้าของเธอ พิษก็จะถูกกำจัดออกไปเช่นกัน หลังจากรับประทานยาฉุกเฉิน เธอพ้นจากอันตรายแล้ว แต่ lifeguard อีกคนกลับกลายเป็นมนุษย์ผึ้ง บ่น คนหนึ่งต้องเอาเครื่องดูดฝุ่นออกมา ดูดฝุ่นผึ้งออก แม้ว่าอันตรายใต้ดินจะจบลงแล้วก็ตาม แต่เหล่าผึ้งก็บินกลับขึ้นไปบนท้องฟ้า ขณะนี้มีเครื่องบินกำลังบินอยู่ นักบินค้นพบมัน มีบางอย่างอยู่ข้างหน้า แต่เขายังไม่มีเวลาโต้ตอบ เครื่องบินพุ่งชนกลางฝูงผึ้ง สักครู่ ผึ้งเข้าไปในเครื่องบินผ่านท่อระบายอากาศ ทำให้นักบินได้รับบาดเจ็บ เมื่อนักบินขอความช่วยเหลือ โดยไม่คาดคิดมีเครื่องบินลำหนึ่งปรากฏขึ้นข้างหน้า วินาทีต่อมา เครื่องบินสองลำชนกัน ทำให้เกิดภัยพิบัติทางอากาศ